ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการแรกของติ๊กนะคะทาริกาพารีวิวค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ติ๊กจะพาทุกคนไปเที่ยวที่บ้านปลายดิน จังหวัดสุพรรณบุรีกัน เฮ้ยมีควายด้วย อยู่ทางด้านนู้นนะคะ อันนี้นะคะ <laughs> เด็กล้างควายแห่งบ้านปลายดินนะคะ เขารับจ้างล้างควายทั่วราชอาณาจักรค่ะ สวัสดีค่ะน้องติ๊กทาริกานะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการแรกของติ๊กนะคะทาริกาพารีวิวค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ติ๊กจะพาทุกคนไปเที่ยวที่บ้านปลายดิน จังหวัดสุพรรณบุรีกัน เขาว่าที่นี่นะคะ บรรยากาศดีมากรอบล้อมไปด้วยทุ่งนานะคะ แต่ว่าติ๊กก็ไม่เคยไปเหมือนกัน แต่เดี๋ยววันนี้นะคะ ติ๊กจะพาทุกคนไปดูกันว่าที่นั่นจะสวยงามขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ติ๊กก็อยู่บนรถกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่บ้านปลายดินกัน อยากรู้เหมือนกันนะคะว่าที่นั่นธรรมชาติจะดีแล้วก็สวยอย่างที่เขาพูดกันไหม เพราะว่าติ๊กก็ไม่เคยไปเหมือนกันค่ะ ถึงแล้วค่ะ บ้านปลายดินออร์แกนิกฟาร์มสเตย์นะคะ เดี๋ยวติ๊กจะพาทุกคนนะคะไปดูกันค่ะว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวตามติ๊กไปเลยค่ะ บ้านนี้นะคะก็ชื่อว่าบ้านเคียงน้ำนะคะ จะเป็นบ้านหลังใหญ่ที่สุดในรีสอร์ทนี้นะคะ จะพักได้สี่คนค่ะนี่นะคะ เดี๋ยวติ๊กจะพาทุกคนนะคะ ไปดูด้านในกันนะคะ เดี๋ยวโซนด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนที่เอาไว้นั่งเล่น นั่งปาร์ตี้ ปิ้งหมูกระทะ สบายมากเลยค่ะมุมนี้ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้วิวจะดีมาก ตรงนี้นะคะ เป็นทุ่งนานะคะวิว คือดีมากค่ะ บรรยากาศดีมากๆ เฮ้ย แล้วมีโซนนี้อีก โซนนี้จะเป็นอ่างกุชชี่นะคะ คือดีค่ะ ทุกคนสวยมากๆเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นสวนไผ่นะคะ เดี๋ยวติ๊กจะพาทุกคนเข้าไปดูด้านในกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านในของรีสอร์ทนะคะ ก็จะมีบ้านหลายหลังเลยนะคะตรงนี้ บรรยากาศร่มรื่นมากๆค่ะ เหมาะแก่การพักผ่อนมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีอีกหนึ่งหลังนะคะ บ้านก็จะสไตล์ไม้ไผ่ คือบรรยากาศดีมากค่ะ เฮ้ยมันมีโอ่งด้วย โอ่งสมัยก่อนนะคะ บรรยากาศทุ่งนาธรรมชาติสุดๆค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านท้ายของรีสอร์ทกันนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ เฮ้ย มีควายด้วย อยู่ทางด้านนู้นนะคะ อันนี้นะคะ <laughs> เด็กล้างควายแห่งบ้านปลายดินนะคะ <laughs> เขารับจ้างล้างควายทั่วราชอาณาจักรค่ะ <laughs> อ่ะ สมศรีบอกเออร้อนพอดี
เออเย็นชื่นใจเนี่ยเนี่ยเนี่ย ล้างตัวหน่อยอาบน้ำหน่อย อ่าออกมาอาบน้ำออกมาเดี๋ยวพาไปขี่
แล้วก็จะมีบ้านตรงนี้อีกหนึ่งหลังนะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยรู้สึกว่าเขาจะทำเป็นแหล่งการเรียนรู้อะไรสักอย่างนะคะ เพราะว่าจะมีพวก ที่ขูดมะพร้าว มีของเก่าๆเยอะมากตรงนี้นะคะ แล้วก็มีผักปลอดสารพิษด้านนี้ด้วย นี่นะคะ เขาก็เตรียมชุดไว้ให้เราด้วยนะคะ ก็จะเป็นชุดคอกระเซล
ให้คอกระเช้า
เฮ้ยเอาคอกระเช้า โอเค เดี๋ยวเราจะไปใส่ไปปั่นจักรยานกันค่ะ
เธอ คืนนี้เราได้อยู่ด้วยกัน อาจจะไม่เพียงพอ ให้เรานั้นชื่นชมพระจันทร์ อย่างที่เคยเฝ้าฝัน ถ้าพระอาทิตย์เลือนหายเธอจะอยู่กับฉันใช่ไหม โอ้ ถ้ายังไม่รีบไปไหนอยากขอ
บรรยากาศกลางคืนก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีหมูกระทะด้วยนะคะที่นี่ ถ้าเรามานั่งกินกับครอบครัวกับเพื่อนเนี่ย บรรยากาศดีมากค่ะ บอกเลย คือฟิน ฟินไหม
สุดยอด
<laughs> สุดยอด
อร่อยเนี่ยไส้ย่างเนี่ยไส้ย่าง
แล้วที่นี่บริการดีมากค่ะ บอกเลยนะคะว่า เขาบริการเราดีมาก ก็คือจะมีให้เราทุกอย่างเลยนะคะ แม้กระทั่งเตาปิ้ง เตาหมูกระทะ แล้วก็ชุดหมูกระทะอะไรเงี้ย ถ้าแบบเราไม่สะดวกที่จะเอามานะคะ ก็คือที่นี่ เราสามารถที่จะสั่งเขาได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็คือว่าบรรยากาศดีมาก
ถ้าพระอาทิตย์เลือนหายเธอจะอยู่กับฉันใช่ไหม
สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> เราก็จะตื่นเช้ากันนะคะ วันนี้ บรรยากาศตอนเช้านะคะ ก็จะประมาณนี้เลย มีเสียงนก เสียงธรรมชาตินะคะ ที่นี่ถือว่าธรรมชาติมากๆเลยค่ะ หมาเยอะมาก เมื่อคืน เมื่อคืนมีคนกระโดดน้ำด้วย ทุกคน เดี๋ยวเราจะมีคลิปให้ดูด้วย กระโดด กระโดดน้ำเฉย <laughs> เราไม่ให้ดูบรรยากาศหรอ บรรยากาศตอนเช้านะคะ เสียงนกจะเยอะมาก ถ้าช่วงเช้าๆมันก็จะอากาศดีมากนะคะ แต่ถ้าสายๆหน่อยก็จะร้อนนิดนึง แต่ว่าถือว่า ธรรมชาติสุดๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับทริปนี้นะคะ ที่ติ๊กพามาเที่ยวนะคะ ถือว่าที่นี่บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าท่านไหนนะคะ สนใจที่จะมาเที่ยวมาสูดอากาศดีๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวติ๊กจะทิ้ง ลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถเข้ามาสอบถามเข้ามาดูได้จากทางเพจได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากทุกคนนะคะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ติ๊กเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ติ๊กต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
คนที่บอกว่ารัก คนที่บอกคิดถึงในวันนี้ คนนั้นก็เดินจากไปช้าๆในที่บอกห่วงกัน คนไหนที่บอกมีฉันในตอนนี้ สุดท้ายก็เหลือแค่คำล่ำลา ไม่รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหน